น ทางเข้าวัดศรีชุม สุโขทัยนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ
โอ้เขาสวยพ่อพ่อดู ดูหน้าพระประธานดู
ดูผ้า ดู ความยิ่งใหญ่นะครับดูพระประธาน สวยครับสวย นักท่องเที่ยวก็เยอะเริ่มเยอะแล้วครับ นี่ไงแม่ดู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 
อืม
นี่ประวัตินะครับการบูรณะการซ่อมแซมของวัดศรีชุม
โอ้ขาวๆจะมีบูรณะบ่พ่อ
เดิน ไป ไป
ใช่ไหม
ก็ขึ้นก็ ขึ้นมาบ้างบูรณะขึ้นบ้างซ่อมบ้าง
อ่า
วัดศรีชุมนะครับ
โอ้คลองนี่คือ
ความสวยงาม
คลองนี่รอบวัดทุกนี่เลยเนาะ
ครับแม่
เพื่อที่จะไม่ให้เขากระโดดข้ามมาง่าย
มันเป็นอ่าเขาเรียกว่ามันเป็น อ่าความเชื่อของ
ๆนี่งาม
อ่า พื้นที่โบราณสถานนะครับ สวยงามครับ ถ้ายังหลงเหลือจากความยิ่งใหญ่จะขนาดไหนครับเนี่ยลองคิดดูก็แล้วกันครับความยิ่งใหญ่ของวัดศรีชุม สวยงาม สวยงามมากครับ ดูองค์พระข้างในนะครับยังสวยเลย สวยครับไปเดินไป
หนูไปไหว้กันแล้วเหรอ
แม่แม่ต้องเดินฝั่งนี้แม่
ยังไง
พุทธศาสนาต้องเวียนซ้ายนะครับเวียนซ้ายซ้าย ต้องเวียนซ้าย ถ้ายังเหลืออยู่จากความสวยงามจะขนาดไหนเนี่ย อันนี้คือ เขา บูรณะได้นะ แม่เดินสักรอบไหมแม่เดินดูรอบหนึ่งก่อนปะ เดินดูรอบหนึ่งก่อนนี่มีโอ้โหใหญ่นะ ใหญ่นะแม่ใหญ่นะเดินมาเดินมารอสักรอบก่อน โอ้ สังเกตนะครับผ้าอิฐ สีเก่าๆสีดำๆจะยังไม่บูรณะ จะเป็นถ้าเป็นสีแดงนั่นก็คือบูรณะ ตามกฎของการบูรณะแล้วนะครับ ต้องทำให้แตกต่าง
อ๋อแล้วก็บูรณะใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ สีอิฐต้องแตกต่าง จากของเดิม สังเกตเลยครับนี่เห็นไหมอิฐจะคนละสีกัน ถ้าบูรณะสีจะ สีจะออกสีแดง แต่ถ้ายังไม่บูรณะก็คือยังเป็นสีเก่าก็คือจะเป็นสีดำ สีค้ำๆ ความยิ่งใหญ่เนาะ โอ้ความยิ่งใหญ่ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะยังเหลือนะนี่แม่เนาะนี่องค์ประธานรอง
อืม
องค์รองก็ยังใจสวยเห็นไหมยังมีพระองค์เรือให้ดูนะ
อ่าต้นม่วงต้นนี้
เออ ก็น่าจะ
ยอดมาก
ก็น่าจะเกินร้อยปีมะม่วงตัวนี้
ยอดอยู่หรอ
โอ้เกินแม่เกิน
ยอดมากเลยนะสูงเท่ากันนั่นเลย
เออ น่าจะเกินแม่
แล้วเขียว ร่มรื่นดีมากเลย
น่าจะเกินร้อยปี
นะฟ้านะ
อืม
ร่มรื่นดีมากต้นมะม่วง
โอ้โห
ต้นมะม่วงใช่ไหม
มะม่วง
โอ้โหสุดยอด
มะม่วงอะไรที่ พระพุทธละพระพุทธเจ้าชอบสันเนี่ย ความยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จริงๆครับ
ดูดูก็สดชื่น
สาธุ สาธุสาธุครับสาธุ อ๋อ ขออนุญาตเข้าไปไหว้พระก่อนนะครับ